ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับพอดีว่ามีคำถามประ
ค่ะได้ยินไหมคะอ๋อ
มาได้ยินครับพอดีว่ามีคำถามนะคะที่เกี่ยวกับ
ได้ค่ะ
การเรียนครับคือตอนนี้อยู่ม.6 ครับกำลังจะจบพอดีแล้วก็อยากเข้ามครับกำลังเตรียมตัวสอบอยู่ครับ
ค่ะ
ครับอยากจะ <laughs> รู้ผมว่าผมจะเข้ารอบกสพทครับก็คืออยากจะรู้ว่าแบบช่วง3
รอบสาม
เดือน ใช่ครับก็คือช่วง3 เดือนสุดท้ายก่อนสอบนะครับคือตอนนั้นพี่ทำอะไรบ้างครับ ช่วงนั้น
3 เดือนสุดท้ายใช่ไหมก็คือทำแต่ข้อสอบเลยนะเท่าที่จำได้แล้วก็ทำแบบจับเวลาจริงจัง ใช่ แต่ว่าคือเนี่ยเวลาซ้อมอ่ะก็คือเหมือนพอซ้อมก่อนหน้าเนี้ยมันซ้อมแล้วฐานมันดีมาแล้วอย่างเงี้ยเราข้อสอบจริงๆก็คือเคยแอบทำไปบ้างแล้วเหมือนกัน3 เดือนก็เลยเหมือนมาเก็บประมาณว่าแบบเออจะ manage ยังไงให้ ทันเวลาแน่ๆหรือคิดแผนสำรองแต่ละวิชาก็จะไม่เหมือนกันเนาะอย่างเลขนี่ ต้องการจะได้ตรวจไงเออก็เลยเหมือนต้องแบบรีบทำอะไรเงี้ยอังกฤษเงี้ยต้องรีบเคมีเงี้ยต้องรีบเราก็จะรู้ว่าวิชาไหนเราต้องรีบต้องรีบต้องรีบ อืม ประมาณนั้นแล้วก็เก็บให้ได้ทุกข้อที่ทำผิดอ่ะแล้วก็ไม่เข้าใจอ่ะก็เอามาเคลียร์ให้หมดเลยประมาณนั้น
อืม
อืม
อืมคือพี่คือช่วง เดือนที่ผ่านมาหรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาพอดีว่าไปลงสอบมองจำลองข้อสอบของที่ที่หนึ่งแล้วคือในส่วนของวิชาการนะครับที่มันเป็นกสพทแล้วก็ พวกคณิตอังกฤษแล้วก็เคมีชีวะสายวิทย์คือมันคะแนนตอนที่ไปจำลองสอบนะครับมันรู้สึกว่าทำได้แล้วก็แบบ โอเคกับมันมากๆแต่ปัญหาคือ
อืม
ไทยสังคมคือไม่ได้เลย ก็เลยกลัวมากใช่
อ๋อ หมายถึงว่ามันได้ไม่ถึงเกณฑ์หรอหรือยังไง
ไม่รู้ไม่ ก็เลยอยากจะแนะนำ คือมัน <laughs> คือไม่รู้เรื่องเลยเอาตรงๆนั่นแหละก็
อืม
รู้สึกว่ามันจะทันไหมช่วงแบบ3 เดือนก่อนสอบคือไม่คืออยากให้มันได้30 คะแนนขึ้นไปเพราะที่จะยื่นได้แต่ว่าคือเราเรียนสายวิทย์สายสายแบบคณิตคือแบบไม่ได้จริงๆอะไม่ได้สังคมจริงๆอยากจะแนะนำว่าพี่แบบมีวิธีการแก้สองวิชานี้ยังไงทั้งไทยและสังคมคือหรือว่าต้องลงเรียนพิเศษเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม น้องเรียนพิเศษยังล่ะไทยสังคม
คือเรียนไปแล้วเป็นของที่หนึ่งแต่ว่า มันก็ไม่ยอมไม่โอเคเองอืม
อ่า อ๋อพี่ก็เรียนอยู่ที่เดียว <laughs> เออหมายถึงว่าพี่ก็เอาอันนั้นมาอ่านอะแล้วก็เขาเหมือนมีข้อสอบมีอะไรให้พี่ก็อ่านอันนั้นนะ แต่คือนี่พี่ก็เหมือน ไทยก็คือได้ประมาณแบบ เท่าไหร่วะ74หรือ78เนี่ยแหละสังคมก็ได้แบบ56 เองมั้งตอนนั้นอะเออ
โอ้เยอะมาก
คือหมายถึงว่านี่ถือว่าไม่เยอะอะเออแต่ว่าแบบ ไม่ได้คาดหวังกับมันเท่าไหร่นะเอาจริงๆรู้สึกว่า แค่ให้ได้เกินก็โอเคแล้วแหละแต่หมายถึงตอนนี้น้องประเด็นของน้องคือน้องกลัวไม่เกินใช่ปะกลัวไม่เกิน30%ใช่ปะ
อืม ใช่พี่คือแบบ ก็รู้สึกว่าหรือว่าเราต้องมาจริงจังกับมันใช่ไหม อืม
อ๋อคือหมายถึงว่าน้องที่มอกสอบมอกมาน้องได้ไม่ถึง30%หรอหรือยังไง
<laughs> ใช่
โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็คือเข้าใจแล้วว่าต้องกังวลเพราะฉะนั้นอันนี้แต่ว่าหมายถึงวิชาเลขอังกฤษวิทย์น้องโอเคหมดใช่ปะ
ตอนที่ไปสอบม็อกมามันอยู่ที่ระดับ70อัพทุกทุกอันเลยอ่ะอืม
อืมอืมอืม
มันก็โอเค
ถือว่าน้องพอใจโอเคได้
แล้วเดี๋ยวเราก็แบบว่า ใช่ใช่ก็ได้ไปเดี๋ยวก็มีเวลาแบบอย่างที่พี่บอกเนาะต้องมาทำโจทย์อีกครั้งหนึ่งเนาะต่อเวลาอย่างที่บอกไป
ใช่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 
อืมใช่
อืมโอเคงั้นพี่ว่าน้องไปโฟกัส
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ พี่คำถามต่อไปคำถามที่สองอยากจะรู้ว่าตอนพี่สอบกสพทพี่อยู่รุ่นไหนแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่ถึงติดหมอศิริราช
อ๋อ พี่เด็ก63อ่ะตอนนี้มันเด็กหกอะไรแล้วอ่ะ66หรือ6 67วะ
หกสิบ
หกเจ็ด
หกสิบ
67อ๋อเออ พี่เด็ก63ตอนสอบพี่ได้ รวมแล้วอ่ะ82.91เออ ได้เฉพาะแพทย์อ่ะ22
เก่งมาก
22.5ที่เหลือก็พวกนั้นอ่ะจำไม่ค่อยได้ เลข อ่ะก็คือ
อืม
ฟิสิกส์อะได้เต็ม เลขอะ92เคมีสัก จำไม่ได้อ่ะ84ชีวะสัก77.5อังกฤษ 91.25เออไทยสังคมก็อย่างที่ว่าประมาณนั้นอ่ะอืม ใช่
อืมคะแนนที่ดีมากเลย
แต่เดี๋ยวนี้คะแนนมันก็เปลี่ยนเปลี่ยน อืมคือพี่อะตั้งเป้าหมายไว้เลยจริงๆอะเลขอะคืออยากได้เต็มแต่ว่าพี่อะพลาดเลขแบบพี่ไปกาผิดบ้างอะไรบ้างเหมือนพี่ทดแล้วแบบมั่วๆอะไรเงี้ยก็เลยผิดไปสองข้อ อืมแต่ตอนแพทอะได้เต็ม แล้วก็คือพี่ตั้งเป้าไว้เลยอ่ะแบบประมาณว่าเลขกับฟิสิกส์อ่ะจริงๆคืออยากได้เต็มพี่ก็ตั้งเป้าเต็มเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เคมีตั้งเป้าแบบ
อืม
ตั้งไว้90แต่ได้ไม่ถึง อังกฤษก็คือตั้งไว้สักเกิน85แต่ว่าพอสอบจริงก็เหมือนซ้อมเยอะแล้วได้ดีมั้งเออก็เลย ได้เยอะขึ้นได้เป็น90อะไรเงี้ย มีอะไรอีกชีวะพี่ก็ตั้งแบบสูงอ่ะ80อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ผิดหวังนิดนึงได้77.5แต่ปีพี่อ่ะมันชีวะมันเปลี่ยนแนวเลยอ่ะมัน เป็นแบบวิเคราะห์เยอะขึ้นโหแบบตอนทำแทบจะช็อกตายรู้สึกเหมือนจะทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งที่ชีวะไม่ควรจะต้องรีบทำไงอืม มีอะไรอีก
อืม
ไทยสังคมอ่ะไม่ได้คิดจะเอาอะไรเท่าไหร่อืมคิดว่าแบบอย่าแย่มากแต่ก็หวังเยอะอยู่นะคือพี่ก็ตั้งเป้าสูงแม่งทุกตัว
ค่ะ
<laughs> เออ
โอเคเราจะพยายามสู้กับไทยสังคม
ใช่ อืม
อืม
ใช่พี่ว่าตอนเนี้ยน้องอ่ะไปโฟกัสกับไทยสังคมอืม
โอเคค่ะแล้วก็
แบบอ่านให้มันเยอะขึ้นมั้งพี่เดาว่าน้องอาจจะไปทุ่มกับตัวอื่นก่อนหรือเปล่าทำให้ไม่ค่อยได้อ่านไทยสังคม
อืม ใช่ใช่ค่ะก็คือทุ่มแบบ
ใช่ไหม
ฝั่งวิชาการไปเลยคือแบบทุ่มหนักมากก็คือแผนนี้ที่วางแผนว่า
อืม
คือหนูเป็นคนที่ถนัดอังกฤษกับชีวะก็เลยกะว่าจะเอาสองตัวนี้ชูแต่ว่าอยากได้เลขกับ
อืม
พวกฟิสิกส์คำนวณใช่ไหมอยากจะได้ประคับประคองสัก70 75อะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ประมาณ
อืม
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นวิชาที่ถนัดก็อยากได้แบบ80
ได้ได้
90แบบ
ใช่ใช่ใช่
แบบเอออังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอยากได้90กับชีวะอย่างเงี้ยเพราะว่าชอบวิชานี้แล้วก็ถนัดมากที่สุดส่วนเคมีก็
อืม ตั้งไปเลยอืม
ตอนที่เคมีมันเป็นข้อสอบที่มันยากอะพี่คือแบบ
อืม
คือแบบค่าเฉลี่ยมันก็ต่ำอะหมายถึงว่าแบบ ในแบบปีที่แล้วที่มันแบบประกาศออกมาก็น่าจะยากพอสมควรในที่สอบไป ใช่
อืม
ครับ เอาที่คำถามที่สามอยากจะให้พี่แบบ
อืม มา
รีวิว <laughs> เอาเป็นมุมมองพี่นะครับคือไม่ต้องเกี่ยวกับใครเลยแบบพี่สามารถตอบได้แบบ
อ่า
สบายใจเลยก็คือเอาเป็นรีวิวศิริราชในมุมมองของพี่ว่าเป็นยังไงครับ
โอเคได้ ก็คือ พี่เลือกศิริราชอยู่แล้วใช่ไหมคือก็อย่างว่าพี่ก็คะแนนเลือกที่ไหนก็ได้แต่พี่ก็เลือกศิริราชแล้วพี่ก็ไม่ผิดหวังที่พี่เลือกศิริราชเออ อ่าแล้วถามในแง่ไหนก็ถ้าเรื่องเรียนพี่รู้สึกว่าระบบการเรียนที่เนี่ยดีเลยแบบประมาณว่า อาจารย์ก็ดีแล้วก็เหมือน คนข้างนอกชอบพูดว่าศิริราชอะอาจารย์ไม่ฟังเด็กจริงๆเขาก็ฟังนะ <laughs> แล้วเขาก็ปรับด้วยนะแล้วก็ตอนหลังอะคือเมื่อก่อนอะมันก็อิงเกณฑ์ใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้ ที่คลินิกอะมันไม่มีตัดเกรดแล้วอะมันเป็นแค่ OSU คือ O ก็คือแบบ outstanding S ก็คือ satisfy U ก็คือ unsatisfied แค่นั้นอะประมาณนั้นแต่คลินิกอะเหมือนยังตัดเกรดอยู่แต่ปีพี่อะยังเป็นปีที่ตัดเกรดอยู่นะอืม ซึ่ง ตอนที่พี่เรียนอะมันตัดเกรดแต่ถามว่าเกรดมันได้ยากไหมอะ พี่มองว่ามันได้ไม่ยากเลยเพราะว่า สมมติว่าน้องตั้งใจเรียนส่งงานครบมันยังมีคะแนนเก็บอะน้อง <laughs> เรียนแค่ที่ไหนแม่งยังมีคะแนนเก็บอยู่ <laughs> เออเรียนศิริราชอะมีคะแนนเก็บแล้วก็เหมือนเป็น คะแนนเก็บที่เยอะอยู่ด้วยนะแบบ30-40%อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอบก็อีกอะไรอย่างเงี้ยอืม ซึ่งพี่มองว่ามันทำให้ ถึงน้องจะยังสอบได้คะแนนไม่ดีอะแต่มันไม่ร่วงอะประมาณนั้นอะคือน้องยังไง B B บวกน้องได้อยู่แหละแล้วน้องทำคะแนนสอบได้เยอะหน่อยน้องก็ A อยู่แหละอะไรอย่างเงี้ยมันได้ไม่ยากอะเออ ก็เรื่องเรียนก็ประมาณนี้แล้วก็พอขึ้นคลินิกก็รู้สึกชอบนะแบบเรียนไปเขาก็แบบมีให้ feedback ตลอดจนขี้เกียจจะ feedback อะโคตรจะเยอะ <laughs> เออแล้วก็ถามว่ามีอะไรต้อง คือหมายถึงว่าอยู่ที่ไหนอะมันก็มักจะมีปัญหาอยู่แล้วหมายถึงว่าน้องไปอยู่ตรงไหนมันก็จะรู้สึกว่ามีปัญหาแต่ว่าเออปัญหาที่เจอพี่รู้สึกว่ามันก็ถือว่ารับได้แล้วเขาก็รับฟังอยู่นะ คือพี่ไม่ผิดหวังที่เลือกที่เนี่ยอะถ้าในมุมพี่นะแล้วก็ไม่คิดว่าแบบถ้าจะย้อนกลับไปแล้วจะไปเลือกอะไรใหม่พี่ก็เลือกที่นี่อยู่ดี ประมาณนั้น
อืม โอเค
แต่น้องเลือกตามสภาพสังคมที่น้องอยากอยู่อ่ะอืม
ก็ อืมโอเคครับ ก็อ่า <laughs> ก็เล็งๆศิริราชไว้แต่ว่า ก็เดี๋ยวดูก่อนดูเดี๋ยวดูหน้างานตอนที่คะแนนออกแต่ว่าก็อยู่ใน playlist ที่อยากจะเลือกอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้มั่นใจแบบ100%ว่ามันเป็นรักแรกแรกพบของเราไหมอะไรประมาณนี้พี่ก็ใจ
อืม
feel ไหมเออนั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจเลือกเอาที่ตัวเองสบายใจ
ใช่ก็คือแบบยังมั่นใจอยู่ พี่เข้าใจ
อืม
ใช่ใช่พี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่าแบบเออแบบเวลาเราฟังอะไรเราก็ต้องแบบฟังหูไว้หูก่อน <laughs> ในความคิดของเรานะนั่นแหละก็ต้องจะดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเค
ได้น้องไปถามคนอื่นเยอะๆแหละเลือกตามที่ตัวเองสบายใจเลือกตามสังคมนะพี่มองว่าแล้วก็
ครับ อืม
เรื่องถ้าน้องเป็นคนเครียดเรื่องเรียนน้องดูเรื่องตัดเกรดหน่อยก็ดีแบบว่า <laughs> แอบไปดูหลายๆที่หน่อยนะน้องลองไปถามคนนู้นคนนี้
อืม
ฟังหลายๆคนนะ อืม
อ่าพี่อยู่ปีไหนนะครับ
ตอนนี้อยู่ปีสี่
ครับ อ๋ออยู่ปีสี่อ๋อโอเคครับพี่ก็สู้ๆนะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวผมก็
อืม โอเค
จะเอาข้อคิดแล้วก็แนวทางไปปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะหวังว่าจะได้เจอกันนะคะ
โอเคขอบคุณจ้า อ่า <laughs> ได้ได้
โอเคครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มูลนิธิ ormschool มีวิสัยทัศน์ดังนี้ 1. สร้างความรู้ฟรีให้ถึง 1 ล้านคลิป 2. สร้างซุปเปอร์เมนูความรู้อันเป็นแพลตฟอร์มการเรียนที่ทรงประสิทธิภาพ 3. สร้าง ormschool Complex เพื่อเป็นพื้นที่สะสมประสบการณ์ จำนวนเงินบริจาคไม่สำคัญเท่าความฝันที่จะสร้างความรู้ดีๆ ให้ฟรีเสมอไป และได้เห็นเรื่องราวชีวิตใหม่ได้เกิดขึ้น บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 ขออวยพรให้ผู้บริจาคทุกท่านสมองใส หน้าใส และมีจิตใจที่สดใส เสมอไป รายละเอียดทาง www.ormschool.org นะครับ